ห้ามกินของต่อไปนี้ในงานศพ ข้อถือที่ไม่มีใครรู้ เหตุผลที่แท้จริงว่า ห้ามเพราะอะไร และทำไมงานศพชอบเลี้ยงข้าวต้ม ทำไมไม่นิยมกินเส้น สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ คลิปนี้ Happiness Channel จะมาเล่าเรื่องงานศพ และก็อาหารการกินที่อยู่ในงานศพ มีข้อห้ามต้องพิจารณาข้อสำคัญอะไรบ้าง และประเพณีแต่เก่าก่อน ประเพณีโบราณที่ยึดถือปฏิบัติกันมาจนถึงปัจจุบันนั้น ยังมีอะไรบ้างที่ยังต้องคิด ต้องคำนึง ต้องยึดถือไตร่ตรอง และเหตุผลว่าทำไมสมัยก่อนนั้น คนเราจึงไปงานศพ แล้วจึงมีข้อห้าม ห้ามกินอย่างนู้น ห้ามกินอย่างนี้ แล้วแต่ใครจะนับถือว่า แต่ละคนจะมีข้อห้ามไม่เหมือนกัน แต่ผู้ฟังคะ เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ เพราะความเข้าใจผิด และก็การปฏิบัติกันผิดๆ เพราะไม่รู้สาเหตุที่แท้จริง ความหมายที่แท้จริง จึงทำให้เกิดข้อห้าม ห้ามกินของในงานศพ ท่านผู้ฟังคะ ข้อห้ามเดียวกัน แต่มีคนปฏิบัติต่างกันสารพัดแบบสารพัดอย่าง แล้วแต่ใครจะยึดถือปฏิบัติ อย่างเช่น ข้อหนึ่ง บางคนก็ไม่กินข้าว หรือเครื่องดื่มที่เจ้าภาพจัดเตรียมไว้ให้ ข้อสอง บางคนก็กินข้าว และเครื่องดื่มที่เจ้าภาพจัดหาให้ แต่จะไม่กินในชายคา หรือออกไปกินข้างนอก ข้อสาม บางคนก็ซื้อหรือเตรียมห่อข้าวไปกินเอง แล้วก็กินนอกเต็นท์ที่งานศพ สี่ บางคนก็ตัดปัญหาไม่กินทั้งที่เจ้าภาพจัดหาไว้ให้ และก็ตัวเองไม่กินเลย ยอมอดทนจนกว่างานจะจบ แล้วค่อยไปหากิน ด้วยสารพัดปฏิบัติที่แตกต่างกันเหล่านี้ด้วย เพราะไม่เข้าใจเหตุผลว่าทำไมโบราณอาจารย์ท่านจึงได้ห้าม และถึงเป็นข้อกำหนดไว้นั่นเอง ท่านผู้ฟังคะ เวลาเราไปงานสวดอภิธรรมศพผู้ตายนั้น เจ้าภาพก็มักจะเตรียมอาหารและเครื่องดื่ม ไว้รองรับแขกที่มา หลายท่านก็ทานได้ไม่ถือสา แต่ก็มีอีกหลายท่านบอกว่าไม่กินอาหารในงานศพ ทำให้เกิดความสงสัยเป็นอย่างมาก ว่าเพราะอะไรทำอย่างนั้น ท่านผู้ฟังคะ เคยลองไปถามท่านที่ไม่กินอาหารงานศพว่าทำไมไม่กิน ก็จะได้คำตอบว่าไม่กินอาหารในงานอวมงคล บางก็ตอบว่าจากปากคำผู้ใหญ่ห้ามมา บางก็ตอบว่าเพราะอาหารในงานศพพวกสัมภเวสีจะแอบมากินก่อนแล้ว คำตอบนั้นก็หลากหลายแตกต่างกันไป ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ ประเพณีการจัดงานศพที่วัดนั้น เพิ่งจะเริ่มกันในยุคหลังมา ยี่สิบ ปีมานี้เอง ถ้าเป็นคนที่มีอายุมาก ก็ประมาณรุ่นปู่ย่าตายาย ก็เกินเลขห้าขึ้นไป มีภูมิลำเนา มีญาติอยู่ต่างจังหวัด น่าจะทราบว่างานศพนั้นเขาทำอย่างไร สมัยก่อนนั้นก็มักจะจัดงานกันที่บ้าน ท่านอาจจะเคยผ่านงานศพที่จัดกันที่บ้านมาบ้างนั่นเอง ส่วนข้อห้ามกินของในงานศพนั้น มีสมาชิกท่านหนึ่งให้ความรู้เพิ่มเติมว่า ไม่ว่าเฉพาะคนเล่นหรือวิชาอาคมเท่านั้นที่ห้ามกัน แต่ผู้ที่มีวิชาทางด้านเกี่ยวกับการจัดงาน เช่น จัดงานศพก็จะมีการห้ามถึงข้อนี้ จึงสันนิษฐานว่าข้อห้ามนี้น่าจะต่อจาก น่าจะสืบมาจากวิชาทางสายสัปเหร่อนั่นเอง ด้วยเพราะวิชาอาคมทางสายวิชานี้ จะเกี่ยวข้องกับการสะกดวิญญาณ ปราบอาถรรพ์ หลายวิชาก็มาจากสายนี้ ด้วยเหตุผลดังกล่าวนั่นเอง จึงทำให้โบราณท่าน ห้ามกินของในงานศพ ก็เพราะว่าการที่เราจะไปกินของในงานศพนั้น เจ้าภาพก็ต้องจัดอาหาร จัดข้าวปลาอาหารมาให้เรา โดยที่สภาพจิตใจของเขานั้นก็ย่ำแย่อยู่แล้ว และมันก็เป็นการไม่เหมาะสมเท่าไหร่ ต่อให้เขาเตรียมไว้ให้เรา การจะมานั่งกินอาหาร โดยที่เจ้าของบ้านยังนั่งเศร้าร้องไห้อยู่ คิดดูแล้วกันว่าภาพที่ออกมาก็คงเป็นภาพที่ไม่ดีนัก อีกในหนึ่งก็คือเป็นการสอนให้พิจารณาความรู้สึกจิตใจของผู้อื่นนั่นเอง มากกว่าจะสนใจเรื่องของตนเอง มากกว่าจะสนใจเรื่องข้าวปลาอาหาร และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ในสมัยก่อนนั้น จะมีเรื่องยาสั่งเข้ามาเกี่ยวข้องมากมาย เพราะฉะนั้นยาพิษยาสั่งพวกนี้ ถ้าอยู่ในงานต่างๆเหล่านี้แล้ว ก็จะหามือจับมือใครดมไม่ได้ ว่าใครโดนยาสั่งอะไรนั่นเอง ท่านผู้ฟังคะ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือสมัยก่อนนั้น ไม่มีการใช้ฟอร์มาลีนฉีด ฉีดศพกันเน่าเหมือนปัจจุบันนั่นเอง ให้เพียงแค่ยาเส้น หรือไม่ก็พืชดับกลิ่นอื่นๆ เมื่อศพผ่านการเสียชีวิตมาแล้ว หลายวันก็เริ่มขึ้นอืดบวม น้ำเหลืองเกาะแตกอยู่ในโลงศพนั่นเอง ในโลงศพก็จะมีการต่อท่อ เพื่อให้น้ำเหลืองที่ไหลนั้น ไหลลงไปเกาะนองอยู่บนพื้นนั่นเอง ทีนี้ปรากฏว่าแมลงวันต่างๆ ก็จะมาตอมกินของเน่าเหม็น อาหารที่ต้องไปตอมแมลงวันที่ต่อมน้ำเหลืองอย่างนี้ ก็จะไปตอมอาหารวนไปวนมา กลายเป็นภาพไม่น่าดู เป็นเรื่องไม่น่าสมควร ทั้งเชื้อโรค และก็เป็นการเอาบาป เอาปราณแห่งความตายเข้าสู่ในร่างกาย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีอย่างแน่นอน ท่านผู้ฟังคะ จะเห็นว่าข้อห้ามโบราณนั้น ไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุผล แต่ก็เป็นเหตุผลที่ล้ำลึก เสียจนคนปัจจุบันนั้น ก็อาจจะไม่เข้าใจ แต่ถามว่าปัจจุบันสภาพวิถีชีวิตเปลี่ยนแปลง เกี่ยวกับงานนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ ศพเปลี่ยนมาจัดที่วัดกันมากขึ้น มีคนช่วยจัดเตรียมมากมาย มีคนรับจ้างทำ ทำแบบที่เรียกว่าเป็นอาชีพกันไปเลย ทำเป็นแพ็กเกจไปเลย คือพูดง่ายๆก็คือ ทำครบจบทุกกระบวนการในคำสั่งเดียวกัน ในครั้งเดียว ดังนั้นการจัดเตรียมข้าวปลาอาหารให้แขกที่มางาน จึงไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอีกต่อไป และกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันไป ส่วนหนึ่งน่าจะได้อิทธิพลมาจากวัฒนธรรมของชาวจีน เพราะสังเกตเอาว่าในงานศพนั้นไปไหนแต่ไรก็จะเป็นข้าวต้ม กระเพาะปลา ซึ่งคนไทยสมัยโบราณนั้นจะไม่มีอาหารเหล่านี้ แต่การหล่อหลอมของวัฒนธรรมและก่อวิถีชีวิต เลยทำให้เรื่องต่างๆเหล่านี้กลืนกันไปจนหมด และก็เป็นหนึ่งในวิธีงานศพประจำของชาวบ้านทั่วไป แล้วว่าการจัดงานนั้นท่านกินของในงานศพตามที่โบราณท่านห้าม เหตุผลข้างต้นจึงต่างจากชีวิตปัจจุบันไปแล้ว ท่านผู้ฟังคะ คิดว่านี่คงเป็นสาเหตุที่คนถึงได้ไม่รู้ว่าทำไมท่านถึงได้ห้าม แต่ก็ปฏิบัติตามๆกันมาอย่างงงๆเหมือนกัน ท่านผู้ฟังคะ สำหรับผู้ตายนั้น เมื่อตายไปแล้ว เขาก็อยู่ในโรง ญาติพี่น้องก็ได้แต่นำอาหารใส่ถาดมาเคาะโลงให้กับผู้ตาย ตามความเชื่อแต่โบราณนั้น อาหารที่จะนำมาให้ผู้ตายนั้น ก็ให้เอาช้อนกลับด้าน โดยเอาส่วนที่เป็นด้ามช้อนทิ่มลงไปในอาหาร ผู้ตายถึงจะได้กินอาหารนั้น อาหารที่จะนำให้ผู้ตาย ก็เป็นอาหารที่ทำภายในวัดนั่นเอง เพราะไม่อย่างนั้นแล้ว ก็จะมีวิญญาณอื่นที่อาศัยอยู่หลอกๆบริเวณวัดนั้น มาแย่งชิ้นส่วนอาหารของผู้ตายได้ ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อตายไปแล้ว ดวงวิญญาณก็คงไม่กินอาหารเหมือนที่เรากินเหมือนปัจจุบัน อาจจะได้กินเป็นอย่างอื่นไป เขาอาจจะกินเป็นพลังงาน พลังงานบางอย่างที่เราไม่รู้ แต่สิ่งที่จะทำให้เขาอิ่มเอมมากกว่าอาหารใดๆก็คือ บุญนั้นที่เขาจะได้รับ จากการที่เราได้อนุโมทนาบุญให้เขา แต่ท่านผู้ฟังคะ ส่วนแขกเราที่มาในงานนั้น ทางเจ้าภาพก็จะจัดอาหารเลี้ยงแขกเอง หรือไม่ก็จ้างแม่ครัวทำอาหารเลี้ยงแขก เมื่อปรุงอาหารเสร็จแล้ว ก็ตักแยกออกมาหนึ่งที อาจจะเป็นชุดเล็กๆ แล้วก็นำไปวางไว้ให้ห่างไกลผู้คน แล้วกำหนด เรียง หรือใช้วิธีจุดธูปเรียกดวงวิญญาณที่อยู่ในอาศัยบริเวณนั้น ให้มากินอาหารในเฉพาะบริเวณนี้ และก็บอกกล่าวพวกเขา ห้ามเข้าไปยุ่งกับอาหารที่เป็นส่วนของมนุษย์ถิ่น โดยการตั้งจิตให้มั่นแล้วกล่าวว่า นี่เป็นอาหารที่ไว้เลี้ยงผู้มาร่วมงานที่เป็นมนุษย์เท่านั้น ไม่อนุญาตให้สัตว์วิญญาณมากิน จงไปกินตรงที่เราเตรียมไว้ให้เถิด นี่ก็เป็นกุศโลบายที่นับถือกัน ยังนับถือปฏิบัติกันอยู่ในปัจจุบัน ท่านผู้ฟังคะ ในส่วนของผู้ที่เป็นเจ้าภาพนั้น ทันทีที่ปรุงอาหารเสร็จ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เหล่าสัพพวิญญาณเหล่านั้น ไปกินอาหารในส่วนของมนุษย์ มิฉะนั้นพวกสัพพวิญญาณก็จะเข้ามากินกันเลย เพราะเขาถือว่าเป็นอาหารที่ทำเพื่อแจกเป็นทาน ทำให้กลายเป็นว่าคนกินเหลือจากพวกสัพพวิญญาณเหล่านั้น ดังนั้นในส่วนของแขกผู้มาร่วมงานนั้น เราไม่สามารถรู้ได้ว่าผู้เป็นเจ้าภาพได้จัดอาหารแจกไว้หรือไม่ ทางที่ดีหลีกเลี่ยงการกินอาหารในงานศพจะดีกว่า แต่ทางเลี่ยงไม่ได้ หากสถานที่จัดงานอยู่ห่างไกล จนเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นั้น จะทำยังไงดี วิธีการนี้ก็เป็นวิธีการที่น่าจะเหมาะสมที่สุด แล้วทางผู้บรรยายก็ใช้วิธีการนี้อยู่ ก็คือในการที่จะกินข้าวในงานศพนั้น ก็ให้ท่องบทสวดมนต์ อิติปิโส ท่องพุทธคุณแล้ว ก็บอกว่าขอให้อานุภาพของการสวดนี้ ล้างพลังลบออกจากอาหารเหล่านี้ไปให้หมด แล้วก่อนที่จะกินอาหารของเรา เคล็ดลับคือต้องนิ่ง ต้องมีสมาธิ ต้องมั่นใจในอำนาจพุทธคุณของเรา ว่าล้างลบ ล้างพลังอาถรรพ์ออกจากอาหารได้ เพียงเท่านี้ เราบอกจะสามารถกินอาหารในงานศพได้อย่างสะดวกสบายใจนั่นเอง ท่านผู้ฟังคะ ในเรื่องเกี่ยวกับอาหารในงานศพนั้น ก็ยังมีประเพณีความเชื่ออีกเรื่องหนึ่ง ที่เราจะไม่กล่าวไม่ได้ ที่เราจะไม่กล่าวก็ไม่ได้ ในวันนี้ก็คือ ทำไมงานศพชอบเลี้ยงข้าวต้ม ทำไมไม่นิยมกินเส้นก๋วยจั๊บ เส้นขนมจีน แล้วทำไมไม่นิยมใช้ใบตองในงานศพ สารพัดคำถามเกี่ยวกับอาหารงานศพที่หลายคนสงสัยนั้น วันนี้เราก็จะมาให้คำตอบกันว่าเพราะอะไร ท่านผู้ฟังคะ ในการจัดงานศพตามความเชื่อของคนไทยนั้น สิ่งหนึ่งที่ต้องให้ความสำคัญก็คือ เรื่องอาหาร รับแขกอย่างที่ว่านั่นเอง ถึงแม้ว่างานศพนั้น อาหารจะเน้นง่ายๆก็จริง แต่ก็ยังมีอาหารที่ไม่นิยมนำมารับรองแขก โดยเฉพาะด้วยเพราะว่ามีความเชื่อเกี่ยวข้องโดยหลักความเชื่อที่เกี่ยวข้องนั้น ก็มีดังต่อไปนี้ อันที่หนึ่ง อาหารงานศพนั้นจะไม่นิยมกินอาหารที่เป็นเส้น เช่น ขนมจีน ราดหน้า เส้นก๋วยเตี๋ยว เพราะเชื่อกันว่าผู้ตายกับญาติ หรือคนในครอบครัวนั้น จะไม่ยอมตัดขาดจากการเป็นสายสัมพันธ์ โยงใยกันเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นขนมจีนเหล่านี้ ทั้งที่หากอยากใช้เมนูเส้นจริงๆ ก็อาจจะแก้เคล็ด โดยการตัดเส้นให้สั้นๆลงอย่างนั้น ก็พอจะใช้ได้ อันที่สอง งานศพจะไม่นิยมใช้ใบตอง เนื่องจากว่าในสมัยก่อนนั้น จะใช้ใบตองในการรองศพก่อนเอาเข้าโลง เพราะฉะนั้นเลยไม่นิยมเอาใบตองมาใช้ในการห่ออาหารในงานศพนั่นเอง อันที่สาม อาหารในงานศพนั้นจะไม่ค่อยมีเมนูหรือเป็นขนุน เนื่องจากขนุนนั้นเชื่อกันว่าเป็นผลไม้ที่เป็นมงคล เชื่อว่าช่วยหนุนนำให้ความเจริญ จึงไม่นิยมเอาขนุนมาเกี่ยวข้องกับพิธีอวมงคลนั่นเอง ส่วนที่ว่า ส่วนความเชื่ออีกเรื่องหนึ่งก็คือ คนดวงตกไม่ควรกินอาหารในงานศพ อันนั้นก็เป็นความเชื่อสำหรับคนที่อาจจะได้เป็นคนเกิดปีชง หรือคนดวงตก เพราะเชื่อว่าคนพวกนี้จะมีจิตใจที่อ่อนแอ ทำให้สิ่งอัปมงคลต่างๆนั้น เข้ามาทำร้ายจิตใจได้ง่ายนั่นเอง อย่างไรก็ตาม แม้ความเชื่อเรื่องอาหารในงานศพนั้น จะสืบทอดกันมาเป็นเวลายาวนาน และแต่ยุคสมัยในปัจจุบันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงไป อาหารงานศพก็จะมีปรับตัวด้วยเช่นกัน เช่น เราจะเห็นอาหารประเภทบุฟเฟ่ต์หรืออาหารกล่องเป็นแพ็กเกจ เป็นเหมือนกล่องชำร่วย ซึ่งก็เป็นตัวเลือกที่นิยมกันมากอยู่ในปัจจุบัน ท่านผู้ฟังคะ สุดท้ายนี้ไม่ว่าอาหารในงานศพนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม แต่ก็ว่างานศพนั้นเป็นสัญลักษณ์ของการบอกลาครั้งสุดท้าย การเรียกอาหารที่ดีที่สุดที่เหมาะสมที่สุด จึงถือเป็นการให้เกียรติและเป็นเครื่องหมายแสดงความขอบคุณ แก่แขกที่มาที่เสียสละเวลามาร่วมงานนั่นเอง ท่านผู้ฟังคะ หวังว่าเรื่องราวที่จะเล่าให้ผู้ฟังและรับฟังกันในวันนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้ทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบัน โดยเร็วพลันเทอญ สาธุ